ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ เดินมาแห่มฝั่งหนึ่งของเกาะกลางดินนะฮะ ติดกับป่าไข่ บริเวณตีอนาคตแห่มประมาณ บ่เกินเดือนเนี่ยฮะในเดือนนี้บริเวณนี้ก็จะถูกขุดเป็นถนนล้อมรอบเกาะเหมือนกันครับแต่ผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ อ่า พอจะปล่อย เห็นนะฮะ อ่าผมเห็นนกเต็น โอเคสีเขียวนกกระเต็นครับอืม ผมคิดว่าจุดนี้ก็น่าจะเอา ค้างคาวยอดกล้วยนะเอ่อปีกผีเสื้อเอามาปล่อยให้มันพอจะ ลบ ภัยไปก่อนนะ คิดว่าเดี๋ยวกลางคืนนะคืนนี้มันคงจะหาที่อยู่ใหม่ได้นะฮะ เอาเอามันมาปล่อยในพื้นที่ที่ถูกรบกวนน้อยที่สุดนะฮะคิดว่าภายในอาทิตย์นี้คงจะไม่มีใครมารบกวนมันแน่นอนถ้าอยู่ในบริเวณนี้ แต่หลังจากนั้นก็แล้วแต่มันจะบินหาตีอยู่ใหม่ตีไหนก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวมา ทำการปล่อย ค้างคาวกันครับ แต่กี้ผมหันลักษณะการบินของมันนี่จะเป็นคล้ายๆกับผีเสื้อนะฮะ ดูเผินๆแล้ว เหมือนผีเสื้อครับมันบินกลางวันนะแต่ถ้าเมื่อคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าความเร็วของมันหรือว่าความคล่องตัวมันน่าจะเร็วกว่านี้ฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาปล่อยไปพร้อมๆกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะสำหรับอัน ค้างคาวชนิดนี้ซึ่งเป็นค้างคาวที่หายากแล้วก็มันสามารถอาศัยอยู่ในหนองเล็งทรายของเขาได้แล้วก็พบปะในนี้แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ของหนองเล็งทรายนี่มัน มันมีนักขนาดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่ได้พอได้หันก็ผมอยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์นะฮะป่าไคร่แล้วก็อัน ระบบนิเวศของหนองเล็งทรายให้อยู่กู่กับ ลูกหลานเราไปเมินๆครับอันนี้คือเป็น โรงงานผลิตอาหาร ชั้นยอด นะฮะของเจ้าอำเภอแม่ใจเลยครับ ถ้าดูแลดีๆนี่หากินได้บ่มีวันหมดครับ ลูกหลานเฮานี่รับรองบ่อดตายแน่นอนครับถ้าตอดแหหาปลาเสาะปลาด่างกันครับ เอาละครับเอามาดูครับนี่ตัวน้อยมา โอเค นี่ครับ เราจะเอามันลงไปใกล้ๆ ก็ไข่เห็นน้อยนะฮะ ที่นี่ก็แล้วแต่ การเอาตัวรอดของ ค้างคาวตัวนี้ละ นี่นะฮะ อ่ามันจะบินไหมบินไหมอ่าไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย โอเค อ่ะ บ่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันครับอ่ากะว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นตอนมันบินสวยๆนะแต่บ่เป็นหยังครับถือว่ามัน ปลอดภัยละ อ่าดูสภาพการบินตะกี้คือแข็งแรงอยู่ครับบ่มีการบาดเจ็บเนาะต่อจะได้ก็ ฝาก อ่า พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจด้วยครับถ้าพบปะค้างคาวชนิดนี้นะบ่ดีไปเหี้ยอย่างมันนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าที่หายากแล้วใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว รวมถึงนกชนิดอื่นๆนะฮะในบริเวณหนองเล็งทรายของเขาอนาคตผมเชื่อว่า ถ้าดูแลดีๆสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติในเรื่องของการศึกษาธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นเรื่องนกเรื่องพืชเรื่อง อ่าพืชน้ำนะฮะหรือว่าสัตว์ป่าที่มันอาศัยอยู่ในหนองของเขา เนี่ยคืออ่า หลายๆพื้นที่ได้รู้จักหนองเล็งทรายเขาได้นักขึ้นแล้วก็มาแอวขึ้นนักขึ้นก็หมู่เขาก็จะได้รายได้จากการท่องเที่ยวนักขึ้น ก็ฝากด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอย่างมาอัปเดตแหมผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับสวัสดีครับ